สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลสกอร์สูงประจำวันนะครับก็มีมาฝากกันหนึ่งตัวหน้าคลิปเป็นประจำทุกวันครับกับคู่เด็ดสายสูงสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบฟุตบอลสายยิงกันเยอะนะครับยังไงก็สามารถติดตามกันไว้ได้เลยครับสำหรับมองอย่างเซียนสายสูงครับมีอัปเดตกันทุกๆวันครับช่วงเวลาประมาณเที่ยงบ่ายๆเป็นต้นไปถ้าไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนครับยังไงก็สามารถกดกระดิ่งไปได้ครับจะได้แจ้งเตือนทันทีที่อัปเดตคลิปใหม่ในทุกๆวันนะครับเมื่อวันที่ผ่านมานะครับในส่วนของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเบรนท์ฟอร์ดกับแอสตันวิลล่าครับจบ 0-1 นะครับเมื่อวานตั้งไว้อย่างเยอะเลยนะครับแต่ว่ามาเม็ดเดียวครับหลุดต่ำไปนะครับผมส่วนวันนี้ครับตัวเลือกในวันอาทิตย์ครับที่ 9 มีนาคม 2568 ครับไปที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันในเวลา 3 ทุ่มครึ่งไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับเจอกับยูเนียนเบอร์ลินครับก็คู่นี้ เล่นอยู่ที่นะครับ เกือบ 3 ชั้นนะครับแล้วก็กำแพงสูงกำแพงหน้าบอลนะครับอยู่ที่ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเหนือกว่าครึ่งชั้นนะครับผม แฟรงก์เฟิร์ตตอนนี้อยู่ที่ 4 ในลีกนะครับ42 คะแนนจาก 24 เกม ก็เล่นในบ้าน 12 เกมชนะได้ 7 เสมอ 3 แพ้ 2 ครับยิงได้ 30 เสีย 18 ประตูครับส่วนยูเนียนเบอร์ลินอยู่ที่ 14 นะครับ24 คะแนนจาก 24 เกมครับ12 เกมเยือนครับชนะ 2 เสมอ 2 ครับแพ้ไป 8 ครับยิงได้ 10 แล้วก็เสีย 24 ประตูนะครับผม เจอกันหนล่าสุดเนี่ย 1-1 กับ 0-0 นะต่ำนะครับมี 3-0 ที่สูงนะครับที่เหลือ 2-0 กับ 2-0 ต่ำนะ สูง 1 ต่ำไป 4 นะครับแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยทั้ง 2 ทีมถือว่าค่อนข้างสูงบ่อยนะครับแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยสูงมา 4 เกมติดแล้วนะครับ 1-2 1-4 4-0 3-1 นะครับมีแค่ 1-1 กับกลัดบักที่ต่ำนะครับ ส่วนยูเนียนเบอร์ลินครับเกมล่าสุดเนี่ยต่ำนะครับ 0-1 แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็มี 6-0 1-2 0-4 นะครับที่สูงนะครับแล้วก็มี 0-0 กับไลป์ซิกที่ต่ำไปนะครับ คู่นี้ ถือว่ามีโอกาสนะครับที่จะถึง 3 ประตูได้อยู่นะครับผมภาพรวมเจอกันมักจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าฟอร์มช่วงระยะหลังเนี่ยออกไปทางสูงบ่อยเหมือนกันนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยแฟรงก์เฟิร์ตเป็นฝ่ายที่น่าจะเป็น ฝั่งคุมเกมนะครับก็มีโอกาสที่อาจจะจบแบบ 2-1 นะครับ 2-1 ได้ 3-1 ได้นะครับหรือจะ 3-2 2-2 อะไรอย่างนี้นะก็อาจจะมีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับแต่เชื่อว่านะครับ 2-1 3-1 น่าจะมีความเป็นไปได้ครับสำหรับเกมในวันนี้ก็น่าจะสูงละครับนะไม่น่าหลุดนะลองพิจารณากันดูครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ขอให้ได้ happy เฮเต็มๆครับแล้วเจอใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ